คุณต้องจัดการกับคนที่ทำผิดกฎหมายคนที่ลุกล้ำอธิปไตยของเราเข้ามาคุณต้องจัดการกับเขาก่อนครับ การเจรจามันจะเกิดขึ้นภายหลังจากที่มีการผลักดันคนที่บุกรุกเข้ามาแล้ว ทุกประเทศในโลกก็ทำอย่างนี้ทั้งนั้นครับมีประเทศใดประเทศไทยประเทศเดียวครับที่ยอมให้กองกำลังต่างชาติเข้ามา
วีระสมความคิดคือชื่อชายที่ใครๆก็รู้จักในนามนักปราบคอร์รัปชัน 29 ธันวาคม 53 วีระและเพื่อนถูกทหารเขมรจับกุมตัวในแผ่นดินไทยที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วพร้อมเพื่อนรวม7คนถึงตอนนี้คนอื่นๆถูกปล่อยตัวแต่เขายังถูกจองจำไร้ซึ่งอิสระเสรีภาพในคุกเปรซอประเทศกัมพูชา
ผมจะฎีกาผมจะสู้ ผมจะสู้จนถึงที่สุดผมจะสู้กับมันจนถึงที่สุด ผมจะสู้กับมันจนถึงที่สุด
สิ่งที่เป็นรากฐานคอยยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณวีระให้มีความหนักแน่นมั่นคงคือธรรมะ คุณวีระเป็นศิษย์หลวงปู่พุทธทาสหลวงปู่ชาและศิษย์พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ก่อเริ่มต้นสู่วงการนักปราบคนโกงคุณวีระผ่านเหตุการณ์ทางการเมือง3ครั้งใหญ่ๆคือ 14 ตุลา 16 6 ตุลา 19 และพฤษภา 35 จนค้นพบว่ารากเหง้าของปัญหาชาติบ้านเมืองคือการทุจริตคอร์รัปชัน คุณวีระกับเพื่อนจึงรวมตัวกันก่อตั้งกลุ่มพิทักษ์สิทธิเสรีภาพของประชาชนขึ้นในปี 2539 คุณวีระมีประเทศเกาหลีใต้เป็นต้นแบบในการแก้ปัญหาคอร์รัปชันที่ภายใน 20 ปีเอาประธานาธิบดีเข้าคุกได้จึงคิดว่าในเมืองไทยก็น่าจะทำได้เช่นกันแต่ต้องใช้เวลา1เท่าตัวคือ 40 ปีแต่ไม่น่าเชื่อคุณวีระและเพื่อนใช้เวลาเพียง 5 ปีสามารถเอารองนายกและเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยในสมัยนั้นคือคุณสนั่นขจรประสาทออกจากการเมืองได้ ในเวลา 20 กว่าปีของชีวิตชายธรรมดาคนหนึ่งทุ่มเทไปกับการทำงานการเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศเพื่อรวบรวมข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันที่ได้รับร้องเรียนจากประชาชน ทั้งๆที่คุณวีระไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐไม่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือรถหรูประจำตำแหน่งแต่อย่างใด
อยากจะบอกตำรวจไทยหน่อยนะ ไปจับไอ้พวกโกงชาติขายชาติบ้าง อย่ามาจ้องจับคนที่เขาเสียสละ นะ รักษาประโยชน์ให้แผ่นดิน ไปจับไอ้พวกโกงชาติขายชาติเข้าคุกบ้าง บางคนบอกผมเสือกเสือกทำไม ไม่ได้ขอให้ทำมาเสือกทำทำไม ก็ทำเพราะเป็นคนไทยไง ถ้าไม่เป็นคนไทยก็จะไม่ทำแต่นี่มันเป็นคนไทยเกิดบนผืนแผ่นดินไทยมันก็ต้องทำแบบนี้แหละครับ
บุคคลที่ทำให้คุณวีระเป็นคนที่รักความถูกต้องชอบธรรมคือคุณพ่อที่สอนมาตั้งแต่เด็กๆว่าไม่ให้กลัวตำรวจถ้าเราไม่ได้ทำผิดเราไม่ต้องกลัวแม้วันนี้คุณพ่อจะไม่อยู่แต่คุณวีระยังมีคุณแม่วิไลวรรณสมความคิด คุณแม่ในวัย 75 ปีที่คงรักห่วงใยลูกชายอยู่ทุกวินาทีของลมหายใจ
ไม่เคยร้องไห้เลย ไม่เลยตั้งแต่วันแรกเนี่ยเขา ไม่มีน้ำตาให้เห็นเลยเขาเข้มแข็งมากเลยเรื่องนี้ แต่แม่นี่โอ้โห แม่ร้องทุกครั้ง แม่ร้องทุกครั้งเลย
เป็นเวลา2 ปีครึ่งแล้วที่คุณวีระถูกกรงเหล็กจองจำร่างกายไว้แต่ใช่ว่าจะกักขังจิตใจที่มีอิสระเสรีภาพของเขาได้ สักวันหนึ่งถ้าคนที่ถูกเขาตรวจสอบเข้าใจในสิ่งที่เขาทำเข้าใจในบทบาทหน้าที่ว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยสักนิดเขาทำเพื่อช่วยรักษาผลประโยชน์ของชาติทำเพื่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศและช่วยคนที่ถูกตรวจสอบเองให้สำนึกต่อหน้าที่ผู้นั้นจะขอบคุณในสิ่งที่คุณวีระทำ